สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมมีเรื่องร้อนๆที่แนวชายแดนมาเล่าให้ฟังครับ ตอนนี้สถานการณ์กำลังตึงเครียดเลยครับ เพราะมีรายงานเข้ามาว่า ทหารกัมพูชาเริ่มเคลื่อนไหวเข้ามาสมทบตามแนวชายแดนในหลายจุด ทั้งเดินลุยน้ำ ลัดล้อป่า และปีนเขา เพื่อเสริมกำลังทหารที่ประจำการอยู่ก่อนแล้ว การเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องปกติเลยนะครับ มันเป็นสัญญาณที่น่าจับตามองอย่างยิ่งว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นตามแนวชายแดนระหว่างสองประเทศ ทำไมถึงต้องมีการเสริมกำลังในพื้นที่เหล่านี้ นี่เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์อะไรบางอย่างหรือเปล่า คำถามเหล่านี้กำลังผุดขึ้นมาเต็มไปหมดเลยครับ เราคงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิด และหวังว่าทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะครับ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างครับ หรือมีมุมมองอื่น ๆ ที่อยากจะแชร์ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ